เจนี่ยืนยันขาเตียงยังแข็งแรงเปล่าลงภาพหวานสยบข่าวเลิก ตกเป็นข่าวลือว่าขาเตียงร้าวซะอย่างนั้นสำหรับคู่ของเจนี่เทียนโพสุวรรณกับมิกกี้นนท์ อันพาดเพราะจู่ๆมีคนตาดีเห็นหนุ่มมิกกี้ขนของออกจากบ้าน รวมถึงในไอจีของทั้งคู่ยังไม่ค่อยลงภาพความหวานให้ได้เห็น โดยก่อนหน้านี้ทันทีที่ข่าวลือกระพือได้ไม่นานเจนี่ก็มีการลงภาพเกี่ยวก้อยทั้งครอบครัวไปเที่ยวประเทศ ญี่ปุ่นจนโดนมองว่าเจนี่กำลังลงภาพเพื่อสยบข่าวลือเตียงหักก็เป็นได้ ล่าสุดเจนี่ชี้แจงว่าข่าวลือเตียงหักจริงๆเป็นอีกหนึ่งข่าวที่เกิดขึ้นในการทำงานในวงการบันเทิงตลอด 30 ปี หน้าที่ของเจ้าตัวได้แค่ถามมาแล้วตอบไป เพราะสุดท้ายแล้วเจนี่และสามีก็ยังอยู่ด้วยกันจริงๆ ข่าวที่เกิดขึ้นไม่ได้สร้างความกวนใจ หรือตะขิดตะขวงใจในการที่จะต้องมาตอบ เพราะการตอบคำถามเหล่านี้ทุกครั้งก็เป็นการตอบด้วยความเต็มใจ ต้องออกมาอัปเดตสถานะต่างๆให้แฟนๆ รู้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว